เอาละทุกคน ตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้จักในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้มันมีชื่อว่า MC ขีดเสกสินนะครับ มัน กูลืมไปว่าเขาไม่ได้จ่ายแป๊บนึงกูปิดก่อน โอเค ตอนนี้เราไม่รู้หรอกว่ามันคือเซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับ เพราะตอนนี้ผมทำการปิดอยู่ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ มันมี rank ที่เรียกว่า Dark Supreme อยู่ ซึ่งตอนนี้ผมมี rank Dark Supreme อยู่นะครับ ซึ่ง Dark Supreme เนี่ยเรามาดูหน้าเว็บของเขากันดีกว่าว่าเว็บของเขาเนี่ยขาย Dark Supreme เท่าไหร่ โอเค ตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะอยู่ตรงหน้าร้านค้านะครับ เราจะเป็นยศนะครับผม ยศและฉายาทุกชนิดนะครับ ซึ่งเจ้า Dark Supreme เนี่ยเขาบอกว่าราคาตอนนี้มันคือ 25,000 point แต่ปกติคือ 50,000 point ครับ แล้ว 50,000 point มันเท่าไหร่ล่ะ โอเค ถ้าเกิดเรามาอยู่ใน top up เติมเงินนะครับผม 50,000 point ก็คือถ้าเกิดเราเติม 5,000 บาทเนี่ยเราจะได้รับทั้งหมด 16,000 point นะครับทุกคนครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเมื่อเติม 5,000 บาทเราจะได้ทั้งหมด 16,000 point ใช่ไหมซึ่ง 50,000 point เนี่ยผมจะลองคำนวณกันดูนะครับว่าเท่าไหร่ ก็จะต้องเป็น 50,000 ใช่ไหมหารด้วย 16,000 นะครับ ซึ่งมันจะตกมันอยู่ที่ 3 นะครับผม แล้วก็ไปคูณกับ 5,000 นะครับทุกคนก็จะตกอยู่ที่ต้องเติมทั้งหมดประมาณ 15,000 บาทนะก็คือยศราคาหลักหมื่นนะครับน้อนๆ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับผมเลยทำการไปชวนนัก PVP ที่ดังใน TikTok นะครับผมเป็นคนไทยนะครับ ชื่อว่าน้องนิกกี้นะครับผมนี่ครับทุกคนก็คือคนนี้นะครับผม ซึ่งก็แน่นอนว่าคนติดตามทั้งหมด1โห 13.7K เลยนะครับผม แล้วก็เป็นเกี่ยวกับ Minecraft PVP นะครับ เป็น PVP Battle นะครับผมที่เรียกว่าตีอันนี้คือเล่นในเซิร์ฟเอเชีย My Men Club เนี่ยก็คือเซิร์ฟนี้ผมก็เล่นแบบชิวๆได้ ซึ่งรู้สึกว่าน้องเขาอาจจะเป็นคนที่เก่ง SkyWars นะครับ แต่ถ้าเกิดเรื่อง Build UHC หรือว่าเรื่องพวกผมว่าเรื่องการวางลาวงลาวา หรือการแบบว่าเอา obsidian อุดอะที่แบบพวกผมทำกันอะก็คือน้องเขาอาจจะยังทำไม่ได้แต่ว่าผมพูดตรงๆว่าเขาอะเป็นคนที่เก่งเรื่องเขาเป็นคนที่เก่งเรื่อง SkyWars มากนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับผมเลยทำการจะพาน้องโนนิกกี้นะครับผมมาหนึ่งหนึ่งกับผม ซึ่งน้องเขาไม่มียศในเสกสินเดี๋ยวผมมียศหลักหมื่นไปมาดูกันดีกว่าว่ายศหลักหมื่นผมอะมันจะโหดขึ้นแค่ไหนนะครับน้องๆโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราทำการไปคุยกับน้องเขาดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการพาน้องเขามาแล้วซึ่งวันนี้เราจะทำการพาน้องเขาเนี่ยที่เป็นนัก TikTok SkyWars ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าผมจะมาเสกสินมาเล่น SkyWars เว้ยแต่ไอ้ที่มันออกมาแล้ววะไม่ได้เข้ามานานขนาดไหนเกมนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ คิดว่าจะตบยศ15,000ได้เอาแค่นี้ตบได้ปะล่ะยศ15,000
ดู skin ผมก่อนครับว่ามันเป็นใครตอนเนี้ย
เค
ผมใช้หมัดเดียวก็พอแล้ว
ก็มาดิ เอางี้กดล็อบบี้5ไป เอ็งกดล็อบบี้5ก่อน โอเค
โอเค
เลือกสีเลยครับ เลือกสีเลยครับ ผมพูดตรงๆนะ
ที่ได้ทำอ่ะ
ในเนี้ยอย่าไปคิดมากเลย มันไม่ใช่เบสบอลหรอก มันคือเบสบอลปลอม เดี๋ยวเข้าไป map ก็จะรู้เองอะคือลองเล่นตาหนึ่งรู้เลยแบบเฮ้ยเบสบอลแม่งปลอม โอเคครับ ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมว่ามียศแล้วผมว่าจะเอายศไปทำอะไรได้บ้าง ขอแป๊บ จะยศ
ต้องหาวิกิพี่วิธีการเล่นของเกมเนี้ยวิกิพีเดียมีทุกอย่าง
เฮ้ยต้องกันดิวิกิพีเดียอะไรวิกิพีเดียวิธีการเล่นเซ็กซินนะ
ใช่
มีด้วยเหรอ
ต้องมีอยู่แล้วของแบบเนี้ย
เฮ้ยอย่ามี ว้าว ว้าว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  ตอนนี้คือแบบจะวิ่งมาหาแล้ววะเนี่ยหรือว่ายัง
ยังผมไม่ได้รีบร้อนขนาดนั้น
โอเคครับโอเคครับจัดไปครับจัดไปครับ แล้วคือรู้ป่ะมันมีไอ้ถ้าเกิดยศอะคือมันสามารถที่จะแลกนั้นได้ด้วยเว้ยแลกแร่ด้วยแต่แร่ที่แลกมามันเอาไปแลก NPC ไม่ได้
อ้าว
เออไม่เข้าใจมันทำเพื่ออะไร
โดนจิก
<laughs> คุณภาพครับซึ่งเราสามารถที่จะโอ้โห ของนี่เดี๋ยวเขาด้วยดิผมไม่ โอเคงั้นจัดไปแลกยับยับ ขอแลกหน่อยแล้วกันนะโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูของดีกว่าที่เราฟาร์มกันมาสักระยะหนึ่งนะครับว่าของฝั่งนิกกี้นี่คือจะมีเท่าไหร่นิก เตียงกูแตกไปแล้วเหรอเอาเตียงแตกไม่ใช่ปัญหาบอกเลยนะ
<laughs> นี่ไอวอล
ไอ้โว้มึงได้ฟรีไฟ โอเคได้นิกได้นิกอยากเมายศอะยศ15,000เอ้า ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร
อุ๊ย ไม่เป็นไรผม
ผมเกิดใหม่ได้เสมอ
เคยดูคนเขาเล่นมาเยอะของแค่นี้แรกแป๊บเดียวเสร็จ
ไม่เป็นไร สวัสดีนิก
อุ้ยเหี้ย
สวัสดีนิก อุ้ยอ้าว
ไม่ไหวไม่ไหว
บอกแล้วว่า ไม่ได้เล่น เอ้ยตีนพอ เอ้ย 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 มาดิ โอเคไม่กล้าออกจากบ้านเลยเหรอเราอะบ้านออกมาหน่อยก็ได้นี่นี่นี่โอ้ โอเคมีการต่อบล็อกนี้ด้วยว่ะสวยสวย นี่เอา มึงรู้ป่ะกูแลก TNT มาเว้ย
ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะ
TNT ปกติถ้าเกิดเราวางมันจะจุดเลยใช่ป่ะ
ต้องคลิกขวาผมจำได้อยู่ต้องคลิกขวา
ดูดิ ไม่อะไม่ติดไม่ใช่กูไม่ใช้ละ
ไอ้เดี๋ยวผมใช้ให้ดู
ไหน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 ว้าวสุดยอด เอาวะเอาวะ โอ้นุบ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 เนี่ยยศคนไปเขาเรียกว่า pay to win นะชนะเสมอ รู้จักเปล่าโอ้ เออเออ
อุ้ยเชี่ยไม่ติด
เชื่อตีไม่เข้าเลย โหไม่โหดจัดเลยโอเคผมคิดว่าผมควรที่จะเลิกเล่นตลกกันแล้วนะจะบอกให้สวัสดีนิก
แล้วมันตีไม่ได้
สวัสดี
ได้ละ
ป้อง ป้องธนูมันเอา เหี้ยหัวแตกเลย โอ้ โอ้โอ้
เอาเชี่ย
ผมตีเตียงเลยดีกว่าผมตีเตียงเลยดีกว่าชิลดี
ตายห่าแล้วไง
จะไปชนะยังไงครับพี่ เป็นไงเทพก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะกับ นักเติมได้ รู้จักหรือเปล่าล่ะ Pay to win
อืม น่าจะเอาอยู่มั้ง
แลกของสนุกเลยนะเนี่ย แม่
นะ
พร้อมยัง
ใกล้ไหวแล้วผมใกล้ไหวแล้ว
อ่ะ
ขอนั่งดูก่อนว่าเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้างอุ๊ยเอาพร้อมก็ได้พร้อมก็ได้
โอเคโอเคมา ปง
เฮ้ย
<laughs> โอเคไม่เป็นไรนิกในเมื่อเอ็งอาจจะแบบว่าเล่นแบบหนึ่งหนึ่งอาจจะไม่ชนะนี่ลองเล่นเป็นทีมดูไหมลองหาที่แบบว่าห้องที่มันมีที่มีคนเล่นสักนิดนึงไอ้เหี้ยมีคนเล่นสักห้องหรือเปล่าวะยังไม่เห็นมีคนเล่นเลยวะนี่ก็ได้เนี่ยโบท
ได้ได้
V2 เนี่ยโบท V2 เข้าโบท V2 มาพี่เลือกทีมเขียวเอ็งเลือกทีมอื่นเลยทีมอะไรก็ได้
เออมีคนบินได้พี่มีคนบินได้มีคนบินได้
ฮะ อะไรตลกบ้าเปล่ามันจะมีคนบินได้ได้ไง
บ้าอะไรบินไปสีผม มันบินไปสีผมแล้วมันบินได้มันจะไปสีพี่ต่อเนี่ย
เฮ้ยมันไม่มีคนบินนอกบินได้เลยมันไม่มีเพอเจอเราอะอะไร
เดี๋ยวก็เห็น เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็น
เนี่ย ไอ้เหี้ย กูมาเล่นเซิร์ฟพี่เล่นเหี้ยวะ อ๋อ โอเคมันเดี๋ยวบินได้พอมึงตีกูทีเดียวเลือดกูลดกระฉูดอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยมันไม่มีคนบินนอกบินได้เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยคนบินได้จะมาสู้กูแล้ววะเอาไงดี นุบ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  easy โอเคภารกิจก็คือต่อไปเตียงสีฟ้าแล้วก็ไปตีสีฟ้าให้มันแตกแล้วจะได้จบยังไม่ตายใช่ไหมนิก
ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอเอ้าเอ้า shit
มันวิ่งมามันบินมาตี
เอ้า shit มึงคิดว่ามึงจะสู้กับกูได้เหรอวะคนบินได้เหรอ คนบินได้หรือมึงจะสู้กับแหลงเติมไอ้ ฝึกดูมีคนบินได้แล้วไม่ยังมีแล้วดีกว่ามียศอีกชิบหายแล้ว
อย่าไปว่าเขา
โอ้โอ้เอามึงฆ่ากูได้ไอ้เหี้ยอ่ะไหวเปล่าพี่ไม่ตีเตียงพี่ยังไม่ออกจากฐานนะ5 ทีพี่อยู่ในฐานเดียวเลยนะ
ก็น่าจะได้มั้งลองดูได้
อ่ะได้จัดไป จะบุกเร็วแค่ไหนได้หมดเลยนะบอกให้รอบเนี้ย5 ทีพี่อยู่ในฐานเดียวมาครับ
เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
เฮ้ยอะไรเราอะโอ้ยแรงแรงแรงอุ้ยอุ้ยเอาจริงว่ะเอาจริงว่ะ อุ้ยเอ้ยเกิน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 ตายโอ้โห
พี่ไง
เหี้ย
พี่ไม่ได้บอกว่าห้ามฆ่าพี่ตอน5 นาทีอะ
เคไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิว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 เมื่อกี้ออกได้ไงเหมือนแบบพลังยศไงคิดว่าพลังยศมันจะ OP เกินไม่ได้ OP ขนาดนั้นนะเหมือนเดิมครับกฎเดิมว่า5 ทีผมจะไม่ออกผม5 ทีผมจะไม่ออกฐานนะครับน้องๆรู้สึกว่า diamond ในเกมนี้น่าจะยังไม่น่าจะไม่มีจริงๆนะแบบ diamond อะ
ไม่มีจริงๆหาแล้ว
ไม่มีจริงๆแลกของก็ไม่มีเว้ยแต่ไม่เป็นไรนี่ถ้าเกิดไม่ตีเตียงตอนนี้ก็คือไม่มีให้ตีแล้วนะเว้ยแค่นี้ครับน้องๆเราก็แบบ
เมื่อกี้เดินไปหาแหละ
น่าจะชนะแล้วครับ ดูดิว่าแบบ pro player เนี่ยเขาจะแพ้กับเติม player หรือเปล่าไหนยศมียศแล้วมันดีอย่างนี้นี่เองกูเพิ่งเข้าใจเขาว่ามียศ
ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลานิดนึงอันนี้
อ๋อนี่คือแบบต้องเตรียมการให้พร้อมเลยเหรอโอเคเอาเตรียมการพร้อมขนาดไหนวะจะพร้อมขนาดไหนอ่ะก็ไม่น่าจะสามารถที่จะสู้กับนี่ได้หรอกมั้งเนี่ยไปทั้งออกไปข้างนอกก็มีทองใช้อ่ะสวัสดีนิก
เชี่ย วางพลาด
ว่าไงนิกว่าไงนิก การฟาร์มของแกน่ะมันว้าว เอา
ติดไฟตาย
อะไร โอ้ บอกแล้วมันไร้ความหมายนะนิกเอ้ย นะยิ่งฟาร์มมาเท่าไหร่มันก็ยิ่งไร้ความหมายที่อยู่ถ้าเกิดอยู่ต่อหน้ายศเติมนะจะบอกให้ สวัสดีนิก ทำอะไรอ่ะ
เอ้า ไม่ทัน
<laughs> มันจะไปทันได้ยังไง ฮะโอเค ทำอะไรนิก อุ้ยเตียงระเบิด โอ้สุดยอดไอ้ทำเตียงพี่ระเบิดได้แต่ประเด็นหลักเว้ยมันไม่ได้อยู่ที่เตียงระเบิดเว้ยนิกรู้ว่าประเด็นหลักคืออะไร
ที่อะไรฉันท่อก็ไม่รู้อ่ะ
ประเด็นหลักคืออะไรประเด็นหลักคือว่ามันจะฆ่ายังไงต่างหากล่ะจะบอกให้ แม่ แล้วนี่แหละคือประเด็นเว้ยนิก
มันวิ่งไล่มันเหลือสามพี่
เห็นไหม
หายแล้วชิบหายแล้วแกะมันไล่เก่งมาก
แกเซิร์ฟด้วยไรเก่งเป็นโอ้ หวัดดีนิกว่าไง ค่อยๆต่ออุ้ย กดต่อไว้เลยเหรอกดต่อไว้เลยเหรอ แม่เนี่ยเหมือนว่าวิ่งไล่จับกับคนที่ตีทีเดียวตายอ่ะตีมันตีนัดเดียวตายจริงไหมมึงรู้ว่าดาบกูช้ำเน็ตเลย
แกะมันไม่หายไปอ่ะขอลองอยู่หน่อยแล้วกันอ๋อไอ้แกะนี่มันอะไรเนี่ย
ว้าว รู้เปล่านิกดาบกู sharpness อะไร sharpness 50
อันนั้นมันทีเดียวตายนะมันวันพันของแท้เลยนะ
<laughs> ผมนี่กูมาดูการโจมตีไปทุกคน damage แม่งตี70อะตี70 damage อะคือตีทีเดียวแบบเป็นปุ๋ยอะ เอาล่ะผมคิดว่าเขาไม่ได้ <laughs> คือแต่คือว่าตีเตียงได้นี่คือก็ถือว่าเก่งนะ
ชิบหายเพราะหมด
ไม่อะไรนิกไม่อะไรนิก อะไรนิกอะไรนิก
หายวิ่งไม่ติด
วัดตี
หมดหมดอาหาร
มันนัดเดียวตายอ่ะมันแบบ one shot อ่ะทำให้รู้นะครับว่าถึงแม้ว่าจะเทพ PVP เทพเบสบอลขนาดไหนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมาอยู่ในสถานเขาเรียกว่าเลือกสถานที่ผิดเนี่ยยังไงก็แพ้นะครับทุกคนเพราะสถานที่นี้เป็นสถานที่สำหรับคนเติมนั้นเอาละไอ้หนูถึงเวลาแกต้องตายแล้ว หมดเวลาเทพแล้วทำอะไรอ่ะ
หาย
อย่าทำสิ่งที่มันไร้ค่าสิวะ